สำหรับตัว Fortuner นะครับผม 2016 นะฮะตัวนี้แปลงเป็นตัว Legender ใหม่นะครับผมตัวลิ้นนะฮะลิ้นที่เป็นสีดำเงานะครับผม สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวนะฮะงานติดตั้งชุดแปลงนะครับผมเป็นชุดแปลงหน้าใหม่นะครับสำหรับตัว Fortuner นะครับผมตัวนี้เป็น Fortuner 2016 นะครับผมวันนี้แปลงเป็นตัว Fortuner Legender ใหม่ 2020 นะครับผมเพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยนะครับผมตัวนี้แปลงแบบเต็มระบบนะฮะจัดเต็มด้วยอะไหล่นะครับผมเป็น part แท้ทั้งหมดนะครับสีแท้จากโรงงานตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับผม สีปราบเซียนนะครับผมค่อนข้างที่จะตรงนะครับแล้วก็ตัวอะไหล่แท้เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น part ไฟหน้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว LED Full LED ทั้งหมดนะฮะพร้อมกับชุดสายแบบตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อนะครับผมตัวสายไฟเองเป็นแบบซ็อกเก็ตนะฮะ ตัวโปรเจคเตอร์นะฮะจะมี2ลูกนะครับผมเป็น bi-beam ในตัวนะครับผมแล้วก็ตัวเป็นเส้นๆนี้นะฮะจะเป็น daytime running light นะครับผมเป็นแบบ ทรงก้างปลานะฮะหรูหราทันสมัยมากๆนะครับผมแล้วก็เติมด้วยคิ้วไฟหน้าสีดำเงานะครับผมต่อด้วยกับกระจังหน้านะฮะและก็โลโก้ อะคริลิกนะฮะที่เป็นโลโก้เรดาร์นะครับเป็น Adaptive Cruise Control นะครับผม ด้านล่างต่อลงมาจะเป็นไฟตัดหมอก LED แบบใหม่นะครับผมมาพร้อมกับตัวบล็อกไฟตัดหมอกสีดำเงานะฮะแล้วก็ชุดสายไฟแบบตรงรุ่นนะครับผม ส่วนที่เห็นอยู่เป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะฮะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะฮะสำหรับตัว Legender นะครับผม แล้วก็จะมีตัว ชุดสายแบบตรงรุ่นเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็จะมีตัวลิ้นด้านล่างนะฮะที่เป็นดำเงานะครับต่อกับตัวช่องลมนะครับผม รับกับตัวคิ้วไฟหน้านะฮะให้ดูลงตัวอย่างสวยงามนะฮะดู สวยล้ำนำสมัยนะครับผมด้านล่างนะฮะ LK เองให้เป็นสีเทาดำนะครับผมเพิ่มมิติความ สุขุมนุ่มลึกนะฮะให้กับตัวรถได้สวยงามจริงๆนะฮะ หรือว่าท่านใดอยากได้สีบลอนด์แบบตัว original ที่ออกจากโรงงานแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งเป็นสีบลอนด์ได้นะครับ สอบถามได้นะครับผม แล้วก็ตัวคิ้วล้อนะฮะตัวนี้ทาง LK Auto ให้เป็นสีดำเงานะครับผมเพื่อให้ตัวสีดำเงาเนี่ยนะฮะรับกับตัว ด้านหน้านะครับผมเป็น ลิ้นด้านล่างนะฮะให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะฮะดูเป็น monotone นะฮะสวยงามนะครับผมเรียบหรูดูล้ำทันสมัยนะครับผม สำหรับด้านหน้านะฮะด้านหลังเองก็มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะฮะเป็นตัวชนท้าย Legender ใหม่นะครับผม พิเศษของเขาจะโดดเด่นจากตัวปกติก็คือจะมีตัวนี้นะฮะเป็นพลาสติกนะฮะตกแต่งตัวคิ้วกันชนตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ให้ LK Auto ของเราให้เป็นสีดำเงานะครับผม แล้วก็คิ้วท้ายสีดำเงานะครับด้านล่างจะมีตัวลิ้นประดับด้วยตัวลิ้นเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็มีไฟท้ายใหม่ Legender 2020 นะฮะ ที่มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะฮะแล้วก็จะมีขอบไฟนี้นะครับเป็นสีดำเงานะครับผมท่านได้ขับตัวปี 2018 19 ถึงตั้งแต่ 2016 ถึง 19 อยู่นะฮะสามารถที่มาติดตั้งไฟท้ายอย่างเดียวได้นะครับผม สวยงามสวยล้ำนำสมัยจริงๆแบบนี้นะฮะสวยที่สุดในคลาสนะฮะ ด้านล่างนะฮะตกแต่งด้วยไฟทับทิมนะฮะเป็นไฟทับทิมท้ายทรงออดี้นะครับผม สวยงามมากๆนะครับผม ส่วนด้านบนมีสปอยเลอร์นะครับผมเป็นสปอยเลอร์เสริมนะฮะ นี่นะครับผม เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวท้ายอย่างเป็นอย่างดีนะครับผม ดูรวมๆแล้ว มีเสน่ห์นะครับผม พาดูรอบคันนี่เพิ่งแปลงเสร็จเลยนะครับผม Legender เองนะฮะจะเน้นความเรียบหรูนะครับผม ดีไซน์ที่ดูลงตัวและล้ำทันสมัยนะครับผม แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นผู้นำนะฮะ ท่านใดที่ขับ Fortuner ตั้งแต่ 2015 ขึ้นมานะฮะก็สามารถที่จะแปลงเป็นตัว Legender ใหม่แบบนี้ได้เลยนะฮะ 2020 นะครับผม หล่อๆกันเลยทีเดียวนะฮะ เหมือนได้รถใหม่นะฮะท่านใดที่ผ่อนหมดแล้วนะฮะหรือว่าท่านใดที่กำลังผ่อนอยู่แล้วก็ไม่อยากที่จะไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะฮะสามารถที่จะเอามา renovate นะฮะตกแต่งเพิ่มเติมเพิ่มความสวยงามเพิ่มความใหม่ให้กับตัวรถของท่านแบบนี้ได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามที่ LK Auto ได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe LK Auto ด้วยนะครับผม